ค่ะนี่ไหมมันบักแข้งยักษ์บ่ค่ะนี่ นี่ นี่มันเป็นแบบนี้ต้นมัน เนี่ยต้นมัน เขากินกล้วยผมก็ออกดอกแล้วได้ค่ะนี่ กล้วยน้ำว้าค่ะบักแตงลองปลูกใส่กระถางเบิ่งบ่บุ๋มเฮ็ดอันนี้ให้ <laughs> เหลือก็บ่เบิดเด้อค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเด้อ สวัสดีพี่ปานาอาทุกท่านเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มสิเข้าสวนมาเก็บบักเขือค่ะจ้าจะเก็บหลายมือแล้วจ้าจะเก็บหลายมือแล้ว เดี๋ยวเขาสิแก่ นี่ เขือ พ่อเก็บแล้วค่ะบุ๋มบ่ทันได้มีเวลาอยู่ พวกปลูกก็ปลูกใหม่ นี่ก็สิเก็บสิเอาไว้เอาแนวพร้อมค่ะบักเขือนี่ มันนุ่มมันหวานค่ะ ไปตำเอาไปจี้ตำตำน้ำพริกหวานหวานบักเขือนี่ นุ่มๆซะเขือหน่วยน้อยหน่วยใหญ่บ่เท่ากันก็สร้างมันค่ะ มันบ่ได้อันนี้เนาะบ่ได้อันใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยได้นี่ค่ะตั้งแต่ดินเก่าตั้งแต่พุ่นล่ะ นี่พ่อเก็บแล้ว อันนี้ซุ่มนี่เพิ่งแต่ปลูกค่ะนี่ นี่ซุ่มนี่เพิ่งแต่ปลูกไป ปลูกปนกันก็บกพริก <laughs> แต่กี้เป็นสนามเลยนี่ สนามหญ้านั่นล่ะค่ะท่านผู้ใดเห็นคลิปเก่าๆก็สิเห็นว่าเป็นสนามหญ้าเนาะแต่กี้ผมก็ลงคลิปตัดหญ้าอยู่ค่ะ เป็นสนามหญ้าบัดนี้ลูกบ่เหลนลูกใหญ่แล้วขุดเลยค่ะขุดปลูกผักเลย นี่แมลงมันอันนี้ผสมเกสรให้มันก็ปนกันไปจักแม่นบักเขือหยังเป็นบักเขือหยังมันต้นบ่ค่อยสวยบ่ค่อยงามดอกค่ะ นี่อือเก็บจั่งซี้ล่ะอือโฟกัสแหมกล้องโฟกัสแหมยังเว้าแรงบ่ได้อยู่หน่วยบ่งามเนาะค่ะเนาะสร้างมันบ่ได้ฉีดยาแหมปลูกก็ถิ่มไว้รดน้ำซื่อๆเนาะนี่เดี๋ยวสิไปเอาก่อนขี้ม้ามาใส่อยู่ค่ะ สิไปเอาขี้ม้ามาใส่เออถ้าเบิ่งสิเก็บได้หลายบ่มื้อนี้กล้องคือบ่โฟกัส อ่อนอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ นี่แหม อ่อนอยู่ พอได้กินอยู่เด้ ดีกว่าสิไปซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นมันก็บ่สดแบบนี้เด้ค่ะ ผ่าออกเนื้อมันดำ มันเป็นบักเขือแช่เย็นมาเนาะค่ะเนาะ เขือมันโดนแล้ว อันนี้มันบ่ได้ฉีดยาเนาะ นี่หน่วยนี่บุ๋มสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ เขือม่วง เอาตะกร้ามา บ่ได้เก็บกิน อยากกินก็ย่างเข้าในสวนหน่วยนี่ อันนี้บ่ทันได้ใหญ่ปานใดค่ะนี่ นี่ เอาไว้ตำมื้อละสี่ห้าหน่วย ตำป่น <laughs> บุ๋มมักกินแท้เด้ค่ะ กินไปแล้วเด้รอบหนึ่ง อันนี้รอบที่สองค่ะ เก็บรอบที่สอง อื้อ อื้อ จั่งตัดออก หยาบโพด เป็นบักเขือนี่ เก็บต้นนี้ก่อน ต้นมันว่านี่มันเป็นแก่นๆจั่งใดบุ ได้ซุปอยู่เด้อ นี่ ซุปมะเขือ แซ่บเด้อนี่เด้อ เขือนี่ แกงเขียวหวานก็แซ่บ หน่วยบ่ค่อยงามดอก หน่วยก็คือคนนี่แหละค่ะ กงเดิงเก่งเดง มันน่องมันแนง อันต้นนี่มันคืออั่นเป็นสีขาว ปลูกบะเขือนี่มันคือได้บะเขือขาวมา หน่วยก็คือหน่วยเดียวกันอยู่ กะ นี่แหม มันหลุดรอดออกมาบ่ ไปผสมกับต้นใดมา ผึ้งผสมให้ค่ะ ผึ้งผสมเกสรให้ เบิ่งแหน่แมงลงเห็นบ่ บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะค่ะเนาะ จิลงมันได้กินโลด กินจนท้องแตกตายโลดแมลง นอนนี่ แดดมาแล้ว แดดสลับเมฆ เมฆสลับแดด เอาพี่เด็ดหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง โอ้ย บักพริก บักแข้งบุ๋ม บักเอียงก่อนล่ะ แข้งพะนะ บักแข้งอันละบุ๋มเอิ้นบักแข้ง บักเขือพวง เกิดดอกอยู่ค่ะ แต่หั้นร่วงเบิดจักเป็นอีหยัง เกิดดอกแล้วก็ดอกก็ร่วงค่ะ ย้ายออกมาจากอันในกระถางได้นี่ เอามาลงเบิ่ง นี่ บักฮุ่งก็เพิ่งแต่ปลูก มีบักพริกเอาแซมๆกันลงค่ะ พอได้เก็บกิน ปลูกบักเขือ เอานี่เด้บักเขือหน่วยหนึ่ง ลอดสายตาไปได้จั่งใด เอ้ยได้อยู่เด้อค่ะเด้อขนาดเก็บกินดูดูอยู่เด้นี่ นี่ มันใหญ่บ่พอกันเนาะ แต่เกือบได้พอโลอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้เด้อ ไปเบิ่งทางอื่นก่อนไปย่างเลาะสวนทางอื่นก่อน ต้นบักฮู้นี่เบิ่งแน่ค่ะมันเกิดดอกดอกมันคือร่วง มันบ่ทันได้แข็งแรงพอบ่ค่ะ นำเก็บมะเขือ มีหม้องใดบ้างหม้องใดปลูกหม้องนั้นได้บุ๋มปนกันไปเด้อค่ะ นี่ เป็นขี้ดินทรายเนาะค่ะเนาะซื้อดินเขามันแพงนี่ไหม มะเขือนี่ไหมค่ะบุ๋มอยากรู้จังว่ามันเป็นมะเขืออีหยังนี่ เนี่ยยามมันสุกมันเป็นสีนี่เขือเด้นี่ค่ะนี่ รสชาติไม่คล้ายบักแข้งเลยค่ะ นี่ ชิมเบิ่งแล้วค่ะขม ขมคือบักแข้งไหมแข้งน้อยบ้านเฮานี่ไหมคะนี่ไหมมันบักแข้งยักษ์บ่ค่ะนี่นี่ นี่มันเป็นแบบนี้ต้นมัน เนี่ยต้นมัน เขากินกินแบบนี้เหรอนี่ อันนี้ก็ กินได้แล้วบ่ค่ะนี่ อันนี้ก็สิลองเอาไว้ถ้า มันบ่มีผู้กินเนาะค่ะเนาะมีแต่บุ๋มกินแหม เขือกินหลายอันฟันก็สิแม่งกินบ่เขือหลาย หุ่นเดียวไปทั้งหุ่น ปลูกเบิดเลยได้บุ๋ม บ่ให้ว่างเลยแต่ว่าเซาขุดล่ะค่ะปวดหลัง ขุดหลุมปลูกอันนี้จนว่าปวดหลังว่าสิพาย่างไปเบิ่งทั้งพุ่นอีก กล้วยผมก็ออกดอกแล้วเด้ค่ะนี่ กล้วยน้ำว้า ออกดอกแล้วปลูกมาสามปี พ่อใหญ่เราบ่ให้ตัดลงแล้วค่ะเนาะปลูกมาสามปีกันว่าบ่ออกดอกก็สิตัด พ่อใหญ่เราว่าบ่บ่ตัดก็ได้ให้มันเป็นร่มเป็นเงานี่มันย้านถูกตัด มันก็เลยฟ้าวเกิด สามปีแล้วต้นนี่ ก็แตกหน่อแตกหยังออกมาละ เนี่ยพริกเหลือส้มที่เหลือมันก็เอาลงกระถางเบิดเด้ค่ะ มันก็เผาใหญ่ขึ้นมาแล้วเห็นบ่ บ่ให้ว่างเลย หกปันดง เนี่ยบักพริก มีทุกอย่างปลูกทุกอย่างได้ผมบ่มี มันเบิดหม้องปลูกแล้วผมก็ปลูกใส่กระสอบนี่ นี่ พอได้เก็บกินค่ะ เก็บมะเขือ เขือเขือปลอดสาร อือได้หลายอยู่เด้อ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ ได้หลายอยู่แดดมาแล้ว แดดออกแล้ว ยังบ่ได้ใส่หมวกอยู่ มีความสุขไหมคะ ไว้สร้างมันถอนหน่วยนี่มันแม่ง ต้นเลยสิหัก เลยสิขาดถิ่มเบิด มันแม่งหน่วยนี่ นั่นนะคะบักแตงมุมมุมเฮ็ดข้างบักแตงมุมลองปลูกใส่กระถางเบิ่ง บักแตงปนกันบ่บุ๋มเฮ็ดข้างมันใยแมงมุมเลยค่ะ มะระขี้นก เกิดหมากแล้วเด้อ ผู้ใดเหลียวเห็นหมากในเอาบุ๋มสิซูมให้เบิ่ง บ่ซูมดอก เอากล้องเข้าไป ปลูกได้สองอาทิตย์แล้วค่ะนี่ เริ่มใหญ่แล้ว นี่ล่ะบุ๋มได้ซ้ำนี่ เห็นบ่ โอ้ ได้ซุป หลายซุปอยู่เด้อนี่ ซุปเทื่อละสี่ห้าหน่วยกินผู้เดียวก็บ่ ก็บ่เหลือก็บ่เบิดเด้อค่ะ นี่ นี่ละผักบุ๋ม บักพริกก็เก็บอยู่เรื่อยค่ะ มันสุกบ่เท่ากัน บักพริก บักพริกปีนี้บ่ค่อยได้ปานใดเด้อ ซุมอยู่ในกระบะนี่จักมันเป็นหยังดอกค่ะนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพู้นก่อน เดี๋ยวทางนี้บ่ทันเก็บอยู่ นี่ สองกระถางน่ะเก็บแล้ว แต่ว่าทางนี้บ่ทันได้เก็บ เพลี้ยลงไหมค่ะ เพลี้ยลงบักพริกบุ๋มไหม มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ มันใส่แต่น้ำอันนี้ น้ำหมักไหมคะ พู้นบักพริกหยวกเห็นบ่ ทางพู้น ห้อยมาลงตรงเตงอยู่ จี้ตำแจ่วเทื่อละสี่ห้าหน่วย แซ่บแท้เด้ ตำแจ่วบักพริกกินกับปิ้งเนื้อปิ้งหมู ไปก่อนดอกค่ะ เริ่มคอแห้งแล้ว เว้าหลายคอก็แห้ง นี่ละสวนบุ๋ม รกบ่ รกคัก <laughs> แดดสลับเมฆ เมฆสลับแดด รก ว่าสิว่าหญ้าคือหลายแท้ อื้อ มาจอดหม้องนี้ล่ะค่ะ สิไปแล้ว มุมบักพริกก็ต้นเตี้ยเตี้ยเด้อ เตี้ยตอดปอดอยู่ วันนี้มุมจะไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ไผเข้ามาใหม่ๆแล้ว ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งกริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้บุ๋มทำคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ